สวัสดีครับ สวัสดีวันที่ 13 พฤศจิกายน 2023 นะครับ ก่อน FIFA Day ในช่วง FIFA Day เนี่ยเรามาดูฟุตบอลยูโร 2024 รอบคัดเลือกนะครับผม ประจำเดือนพฤศจิกายนนะครับ ก็ยังเตะกันยังไม่ครบ เดี๋ยวก็ครบเลยนะครับเนี่ย อ่ะ ทั้งหมดเนี่ย 50 ชาติเนี่ยคัดเอา 1 ลำดับ 1 อันดับ2เนาะของแต่ละสาย แล้วก็เอา 3 ทีมไปเตะเพย์ออฟเอา 1 ทีม เอา 1 ทีม ดังนั้น 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 สายเนี่ย จะได้ 20 ทีม แล้วก็เพย์ออฟอีกจักน้อยหนึ่งเข้าไป ก็สรุปตารางอย่างเงี้ยนะครับ กลุ่ม A สเปนเนี่ยกับสกอตแลนด์เนี่ยมาแน่นอน กลุ่ม B ฝรั่งเศสเข้าแน่นอนครับ 18 แต้มยังไม่แพ้ใครเลย เนเธอร์แลนด์กับกรีซเนี่ยต้องสู้กันนะครับ 12 แต้ม กลุ่ม C อังกฤษนี่เข้าแน่นอน 16 แต้ม ตามมาด้วยยูเครนยูเครนต้องลุ้นกับอิตาลีนิดนึง กลุ่ม D กลุ่ม D เนี่ยตุรกีเข้าแน่นอนครับ มี 16 แต้ม โครเอเชียเวลเนี่ยต้องสู้กัน 10 แต้มเท่ากัน กลุ่ม E กลุ่ม E อาร์เมเนียเนี่ยกับเช็กเนี่ยยังต้องสู้กันอยู่ แล้วก็โปแลนด์เนี่ยยังดีดูดีกันอยู่ ก็เชียร์เช็กนะครับ อยากให้เช็กเข้า กลุ่ม F เบลเยียมกับออสเตรียน่าจะแบเบอร์ 17 แต้มกับ 16 แต้มอะเบลเยียมนำกลุ่ม G ฮังการีฮังการีกับเซอร์เบียเข้าแน่นอนเข้าแน่นอน เพราะว่ามอนเตเนโกรได้8 แต้มอยู่ลำดับที่ 3 ไม่น่าจะทัน ไม่น่าจะทัน สโลเวเนียกลุ่ม H เข้าแน่นอนกับเดนมาร์กไม่น่ามีปัญหา กลุ่ม I โรมาเนียกับสวิตเข้าแน่นอนครับ 16 กับ 15 แต้ม อิสราเอลไม่น่าจะทัน ไม่น่า แต่ก็รอลุ้นอยู่มีสิทธิ์อยู่เพราะว่าเตะน้อยกว่าเขา กลุ่มสุดท้ายกลุ่ม J นะโปรตุเกสเข้าแน่นอน โปรตุเกสตามด้วยสโลวาเกียสโลวาเกียนี่ก็ 16 ก็น่าจะเข้านะครับ ลักเซมเบิร์กไม่น่าจะทันครับ ไม่น่าจะทันอ่ะครับ ก็ 2 อาทิตย์นะครับ ก็มาดูกันว่าอันดับจะเปลี่ยนไหม เดี๋ยวจะรายงานไปเรื่อยๆนะครับ สวัสดีครับผม